อยากรู้ไหมครับว่า สาม เรื่องใหญ่ที่นักรีวิวชื่นชอบ XMAX สองพันยี่สิบห้า มีอะไรบ้างครับ ไปดูตามนี้เลยครับผม เรื่องแรกดีไซน์ที่เรียกว่าสปอร์ตมาก ซึ่ง Yamaha เขาใช้คอนเซปต์แบบ X Motif ก็คือไฟหน้า ไฟท้าย บอดี้มีการผสานแนวรูปของตัว X หล่อที่สำคัญคือถ้าอยาก custom ครับ รถคันนี้นำไปจัดทรงแบบสปอร์ตได้ง่ายมาก ๆ ครับผม นี่คือความหล่อของ XMAX ครับ อย่างที่ สอง ครับ นั่นก็คือเรื่องของขุมพลังนั่นเองนะ ใช้เครื่องยนต์ Blue Core ในคลาส สามร้อย ซี ซี เรียกว่าเหลือเฟือสำหรับการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายท่องเที่ยวหรือใช้งานในเมืองนะ ยังมีเรื่อง traction control ที่คอยตัดอาการล้อหลังหมุนไม่สัมพันธ์ล้อหน้าและอย่างปลอดภัยและมี เอ บี เอส หน้าหลังด้วยครับผม เรื่องที่ สาม ครับ ก็คือเรื่องของฟังก์ชันนั่นเองครับ ให้หน้าจอแบบ สอง ชั้น แล้วก็คุณสามารถใช้สุดยอดแอปนำทางอย่าง Garmin Street Cross ในการนำทางได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยครับ บอกเลยว่าเป็นของดีที่ Yamaha ให้คุณไปใช้ฟรีๆครับ นอกจากนั้นช่องชาร์จไฟด้านหน้าตรงเกสซ้ายที่เป็น ยู เอส บี Type C แล้วครับผม แล้วก็ Smart Key ที่ใช้งานสะดวกรวมทั้งพื้นที่ใต้เบาะที่มีความกว้างมากๆใส่หมวกได้สองใบเบาะนั่งครับกว้างนั่งสบายมากทั้งคนขี่คนซ้อนครับผม อย่าลืมนะ XMAX สองพันยี่สิบห้า ครับ ราคาเปิดมาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท พร้อมกับการรับประกัน ห้า ปี หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรจาก Yamaha ครับ ราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มจริง ๆ ครับผม